เปิดตำนานคาถาพระฉิมพลี คุณแม่บุญเรือน สวดแล้วชีวิตพลิก เรื่องจริงจากผู้ศรัทธา แฮชแท็ก สายหมู่ห้ามพลาด นาทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องโชคลาภ ค้าขายคล่อง หรือเมตตามหานิยม หนึ่งในคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนนึกถึง และแชร์กันสนั่นโซเชียล คงหนีไม่พ้น คาถาพระฉิมพลี พระศิวลี ของคุณแม่บุญเรือน ตงบุญเติม อุบาสิกาผู้ทรงคุณธรรม และมีพลังจิตแก่กล้า ว่ากันว่าใครสวดด้วยใจศรัทธา ชีวิตจะพบเจอแต่สิ่งดีๆ อย่างไม่น่าเชื่อ คุณแม่บุญเรือน ตงบุญเติม คือใคร สำหรับคนรุ่นใหม่อาจจะยังไม่คุ้นชื่อ แต่สำหรับผู้ที่ศรัทธาในพุทธคุณและวัตถุมงคลแล้ว คุณแม่บุญเรือน คือตำนานที่ยังมีลมหายใจ ท่านเป็นอุบาสิกาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีอภิญญาจิตสูงส่ง วัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิต ล้วนมีประสบการณ์เล่าขานไม่รู้จบ โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ เมตตา และแคล้วคลาดปลอดภัยคาถาพระฉิมพลี พระศิวลี ฉบับคุณแม่บุญเรือน หัวใจสำคัญของคาถาบทนี้ คือการอัญเชิญบารมีของพระศิวลีเถระ ผู้เป็นเอตทัคคะในทางผู้มีลาภมาก ซึ่งคุณแม่บุญเรือน ท่านได้เมตตามอบไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้สวดภาวนาเพื่อความเป็นสิริมงคล ณ ชาลีติ สวดสามจบ เก้าจบ หรือตามกำลังศรัทธา หรือฉบับเต็มที่นิยมสวดกัน ณ ชาลีติ ประสิทธิลาภา นะโมพุทธายะ บางท่านอาจสวดว่า ณ ชาลีติ ฉิมพลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม เลือกสวดบทใดบทหนึ่งที่รู้สึกถูกจริตและจำได้แม่นยำ เคล็ดลับการสวดจากคำแนะนำของผู้ปฏิบัติ ตั้งนะโมสามจบก่อนเริ่มสวด ทำจิตใจให้สงบ มีสมาธิ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และคุณแม่บุญเรือน สวดด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา แผ่เมตตาหลังสวดจบ หมั่นทำความดี รักษาศีล ควบคู่ไปด้วย จะยิ่งส่งผล ประสบการณ์จริงจากผู้ที่สวดคาถาพระฉิมพลี รวบรวมจากคำบอกเล่า คำเตือน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ คุณเอ นามสมมุติ เจ้าของร้านอาหาร ช่วงโควิด ร้านเงียบมาก แทบไม่มีลูกค้าเลย เครียดจนนอนไม่หลับ เพื่อนแนะนำให้ลองสวดคาถาพระฉิมพลีของคุณแม่บุญเรือน ก็ลองสวดทุกวัน เช้าเย็น ทำบุญใส่บาตรควบคู่ไปด้วย ไม่น่าเชื่อว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง เริ่มมีออเดอร์เดลิเวอรี่เข้ามา ลูกค้าเก่าๆก็กลับมา จากที่เคยท้อ ตอนนี้ใจชื้นขึ้นเยอะเลยค่ะ พี่บี นามสมมุติ พนักงานออฟฟิศ กำลังมองหางานใหม่ สัมภาษณ์ไปหลายที่ก็เงียบ จนมาเจอคาถาบทนี้ในเน็ต เลยลองสวดก่อนนอนทุกคืน ขอให้ได้งานที่ถูกใจ ปรากฏว่ามีบริษัทที่อยากทำมากๆ เรียกสัมภาษณ์แล้วก็ได้งานจริงๆค่ะ แถมหัวหน้างานก็ใจดี เพื่อนร่วมงานก็น่ารัก เหมือนปาฏิหาริย์เลยป้าสี่แม่ค้าขายของในตลาด ปกติขายของก็พอได้ แต่บางวันก็นั่งตบยุง สวดคาถานี้ก่อนเปิดร้านทุกวัน รู้สึกว่าของขายดีขึ้น ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย จากที่เคยเหลือของกลับบ้าน ตอนนี้หมดเกลี้ยงเกือบทุกวันเลยค่ะ ต้องขอบคุณคุณแม่บุญเรือนจริงๆ น้องดี นักศึกษา ช่วงสอบอ่านหนังสือหนักมาก กลัวทำไม่ได้ เลยสวดคาถาบทนี้ขอให้มีสติปัญญา ทำข้อสอบได้ราบรื่น ผลออกมาคือทำได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ รู้สึกว่าใจเย็นขึ้น มีสมาธิในการอ่านหนังสือมากขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่งมงาย แต่คือพลังใจและความศรัทธา หลายคนอาจมองเป็นเรื่องงมงาย แต่สำหรับผู้ที่ได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆ จากการสวดคาถาพระฉิมพลีแล้ว นี่คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ คือพลังบวกที่ทำให้เกิดกำลังใจในการดำเนินชีวิต และที่สำคัญที่สุด การสวดมนต์ภาวนา ควบคู่ไปกับการทำความดี ละเว้นความชั่ว ย่อมนำมาซึ่งความสุขและความเจริญอย่างแท้จริง ลองสวดดูไม่เสียหายสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พึ่งทางใจ อยากเสริมดวงด้านโชคลาภ การเงิน การงาน หรือเมตตามหานิยม ลองนำคาถาพระฉิมพลีของคุณแม่บุญเรือนไปสวดภาวนาดูนะคะ ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและศรัทธา บางทีชีวิตคุณอาจจะพบเจอเรื่องราวดีๆ อย่างไม่คาดฝันก็เป็นได้ ใครเคยสวดแล้วชีวิตดีขึ้นบ้าง คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันหน่อยเร็ว และอย่าลืมแชร์บทความนี้เป็นธรรมทานให้คนอื่นได้พบเจอสิ่งดีๆ เช่นกันนะคะ